อ่ะนักเรียนดูภาพนะคะ แล้วช่วยครูโบตอบหน่อยว่าอะไรบ้างที่เป็นสินค้า แล้วก็อะไรบ้างที่เป็นบริการนะคะ อย่างภาพแรกตอบครูโบหน่อยค่ะภาพนี้คือ สินค้า ภาพที่สองเครื่องรถเมล์เป็นอะไรคะ บริการ ภาพที่สามเครื่องแต่งกายชุดนักเรียนเราเป็นอะไรคะลูก สินค้า ภาพที่สี่ บริการภาพที่ห้า และภาพที่หกคือ สินค้า แปลว่าเรียนเข้าใจ สินค้าก็คือสิ่งที่ผลิตออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของเรา แล้วก็บริการก็คือสิ่งที่ทำไมคะอำนวยความสะดวกให้กับเราเรียนเข้าใจคำนี้ยังลูกแยกประเภทได้ไหมคะว่าอะไรคือสินค้าอะไรคือบริการแยกได้ไหมคะ ได้ นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยการผลิตกัน อันแรกที่ดิน ที่ดินในที่นี้มีร้านซ่อมรถกับสวนผลไม้ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะถูกต้อง ต่อมาแรงงานในที่นี้ก็จะมีพนักงานกับช่างตัดผมใช่แรงงานไหมคะ ใช่ ต่อมาด้านที่สามจะเป็นทุน ทุนในที่นี้มีถุงกระดาษและผลไม้ นักเรียนว่าถูกต้องไหมคะที่เป็นทุน ถูกต้อง แล้วก็ผู้ประกอบการก็คือเจ้าของบริษัทเจ้าของร้านหนังสือหรือว่าจะเป็นเจ้าของร้านกล้วยทอดก็ได้ แบบนี้ใช่ผู้ประกอบการไหมคะ
ใช
ใช่ทีนี้นักเรียนลองยกตัวอย่างให้ครูโบฟังหน่อยว่าในท้องถิ่นของเรามีต้นทุนอะไรบ้างที่เยอะเลย
่ กล้วยค่ะ
มีอะไรนะคะ
กล้วยค่ะ
ที่ไหนลูก
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนของเรามีอะไรคะ มีกล้วยเป็นจำนวนมากเลย
บ้านผมมีอัญชันครับ
มีอะไรนะคะ
อัญชันครับ
บ้านน้องบอลมีอัญชัน อัญชันเอาไปทำอะไรลูก
เอาไปต้มกินครับ
ตากแห้งก่อนไหมคะ ใช่เลย แปลว่าสิ่งที่เพื่อนพูดมาเป็นต้นทุนการผลิตในชุมชนของเราถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง เดี๋ยวครูโบนะคะ จะพาไปดูแหล่งเรียนรู้ในชุมชนของเรา ซึ่งตั้งอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่โรงเรียนของเราเลย เป็นโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์จากกระทรวงพลังงาน ซึ่งมีรุ่นพี่นะคะชั้นป.6 ได้ทำกล้วยตากไปแล้ว เดี๋ยวเราลงไปดูเลยนะคะ ไปไหมคะ ไปค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ครูบอกไว้ด้านบนจำได้ไหมคะ ที่ว่าจะมีชาวบ้านเอาอะไรคะ เอาอัญชันมาอบ เอาปลามาอบย่าน้องบอลเอาอะไรมาอบนะลูก
อัญชันครับกับปลาเค็มครับ
ครับ อันนี้จะเป็นระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่สนับสนุนโดยกระทรวงพลังงานนะลูก ซึ่งมาตั้งอยู่ที่โรงเรียนเรา แล้วชาวบ้านก็มาใช้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วย เราพร้อมที่จะไปดูกล้วยตากกันหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูกล้วยตากกัน เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นกล้วยตากที่พี่ป.6 ทำไว้ โดยใช้พลังงานอะไรคะ แสงอะไรลูก แสงอาทิตย์นักเรียนสังเกตกล้วยเราทำไมคะ แห้งไหมลูก แห้ง คุณย่าน้องบอลมาอบอัญชันแห้งไหมคะ
แห้งจนกรอบครับ
แห้งเลยครับ เป็นไงลูก เราใช้เวลาอบไม่นานนะลูกนะ อันนี้คือมีคุณย่าน้องบอลแล้วก็มีคุณยายน้องปาล์มที่เอาปลามาอบใช่ไหมคะ พริกก็มีพริกบ้านน้องปิ่นใช่ไหมลูก อันนี้ก็จะเป็นกล้วยของพี่ป.6 นะคะ นี่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เลย อันนี้ก็คือต้นทุนของเราที่โรงเรียนเรามีถูกต้องไหมคะ เมื่อกี้ปาบอกว่ากล้วยจากไหนนะลูก จากโรงเรียนเราทำมาเป็นกล้วยอะไรคะ กล้วยตากจากพลังงานแสงอาทิตย์ โอเค
ริยะชิม
สรุปบทเรียนไว้นะลูก การผลิตสินค้าและบริการ ปัจจัยในการผลิตถือว่าสำคัญนะคะ เพื่อทำไมคะ เพื่อให้สินค้าและบริการของเรามีคุณภาพตรงตามความต้องการของผู้บริโภค ถ้าผู้บริโภคพึงพอใจสินค้าของเราทำไมคะ ขายได้ไหมลูก ขายดีไหมคะ เป็นที่ต้องการของอะไรคะ ตลาด ดังนั้นการผลิตให้มีคุณภาพถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ